สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ ครม.ประกาศให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันผ้าไทยแห่งชาติค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบประกาศให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันผ้าไทยแห่งชาติค่ะ เพื่อรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วน ได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงอนุรักษ์ส่งเสริม สืบสานผ้าไทย ให้เป็นที่ประจักษ์มายาวนานนะคะ จากสิ่งทอท้องถิ่นที่สูญหายไปให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนค่ะ วันผ้าไทยแห่งชาติ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า National Thai Textile Day โดยได้นิยามผ้าไทยคือผ้าที่สร้างสรรค์ขึ้นจากมรดกภูมิปัญญาของไทยที่ได้รับการสืบทอดต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ประจำถิ่นที่ผลิตขึ้นภายในประเทศไทย โดยฝีมือคนไทย โดยใช้เทคนิคเช่น การทอ จก ยก ขิด ล้วง ปัก การมัดหมี่ การมัดย้อม บาติก พิมพ์ โดยใช้เส้นใยธรรมชาติที่หลากหลาย เช่น ไหม ฝ้าย ใยกัญชง ใยสับปะรด ที่มีอยู่ในแต่ละท้องถิ่นเป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for something.